พวกเราคิดว่าการมีบุคลิกภาพที่ดีนั้นสำคัญหรือไม่ ในชีวิตการเรียนหรือการทำงาน นอกเหนือจากทักษะสำคัญสำคัญอย่าง hard skills ที่เราจำเป็นต้องมีแล้ว มันก็ยังมีทักษะที่เรียกว่า soft skills หรือทักษะที่เกี่ยวข้องกันระหว่างบุคคล ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การโน้มน้าวใจ ความเป็นผู้นำ หรือการแก้ไขปัญหา ที่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน หรือในบางหน่วยงาน บางองค์กร ก็อาจสำคัญมากกว่าด้วยซ้ำไป ซึ่งทักษะเหล่านี้ก็จะมีผลกับบุคลิกลักษณะของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า แล้วถ้าเราอยากพัฒนาบุคลิกภาพของตนเอง ผ่านการใช้ soft skills จะต้องทำอย่างไร อย่ารอช้าไปฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีศรีอนุสรณ์ครับ คุณกำลังฟังรายการ ครูจุมพล ชวนคุณคุย PODCAST รายการที่เชิญชวนทุกท่าน ในฐานะสมาชิกของ Community ศรีอนุสรณ์มาร่วมแชร์มุมมองการใช้ชีวิตของวัยรุ่นวัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมและวัฒนธรรม ได้อย่างเหมาะสมตามบริบทของสังคมไทย หนึ่ง รู้จักวางอีโก้ ครูเชื่อว่าหลายๆคนคงเจอกับสถานการณ์หลายๆอย่าง ทั้งการทำงานและชีวิตประจำวัน เมื่อเราต้องพบปะสื่อสารกับผู้อื่น เราก็มักจะเจอกับบุคลิกลักษณะของคนหลายประเภท บางครั้งเราก็อาจจะได้เจอกับคนที่มีความทะนง เย่อหยิ่งในตำแหน่งหรือความรู้ความสามารถจนดูสูงสัก และไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราพูด หรือปรึกษาหารือ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวทำลายการพัฒนาการสื่อสารระหว่างบุคคล มันไม่ใช่ลักษณะของคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ดีเอาเสียเลย สอง การสังเกตและวิเคราะห์ การเปิดใจรับฟังถือเป็นคุณสมบัติอันดับต้นๆของคนที่มีบุคลิกลักษณะโดดเด่น และถือเป็นมารยาทที่ดีในการทำงาน แต่ในสถานการณ์ที่เราต้องเจอกับการสื่อสารหรือการสนทนาที่คลุมเครือ อาจจะเป็นการพูดที่แอบแฝงนัยยะสำคัญต่างๆเอาไว้ และเราสามารถตีความหมายของมันออกมาได้ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีทักษะโดดเด่น และอาจช่วยย่นระยะเวลาในการทำงาน หรือการสนทนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ สาม การสื่อสารที่เหมาะสมและถูกที่ถูกเวลา หลายครั้งที่เราเข้าฟังการบรรยาย หรือการประชุมต่างๆ เราก็ต้องคาดหวังว่าจะได้ฟังอะไรที่เป็นประโยชน์ และเกี่ยวข้องกับหัวข้อนั้นๆ แต่บางครั้งก็กลับได้พบกับเนื้อหาที่ไม่ตรงปกบ้าง หรือไม่ก็พูดออกทะเลบ้าง บางกรณีก็เลือกช่วงเวลาที่พูดแบบไม่ค่อยเหมาะสม และที่โหดร้ายกว่านั้นคือการอ้อมมหาสมุทรจนไม่สามารถดึงกลับเข้าเรื่อง แน่นอนครับว่ามันส่งผลเสียและความรู้สึกไม่ดีกับผู้ฟัง และมันส่งผลกระทบโดยตรงกับความน่าเชื่อถือ รวมถึงบุคลิกลักษณะของตัวผู้พูดเองด้วย การพูดในที่สาธารณะจึงจำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมในเนื้อหาที่เตรียมมา และประเมินผู้ฟังอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตัวผู้พูดดูดีดูน่าเชื่อถือในสายตาของผู้ฟัง สี่ กล้าที่จะแสดงความคิดความเห็นอย่างสร้างสรรค์เชื่อว่าในการทำงานหรือพบปะพูดคุยกับเพื่อนฝูง เราจะต้องมีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของความคิดเห็นที่ต่างกัน บุคลิกลักษณะที่ดีนั้นไม่ใช่การตกลงเอออคล้อยตามและเห็นด้วยกับทุกสิ่ง เพียงเพราะต้องการรักษาสัมพันธ์ที่ดี แต่การแบ่งปันแนวคิดหรือมุมมองที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ และไม่หักหานน้ำใจของผู้ร่วมวงสนทนาต่างหาก ที่จะทำให้เราดูโดดเด่น และแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ มีวิจารณญาณ มันไม่ใช่เป็นการโน้มน้าวให้คนฟังเชื่อในสิ่งที่พูด แต่เป็นการเปิดอีกมุมมองให้ได้คิดวิเคราะห์ เช่น การเสนอไอเดียทางเลือกใหม่ๆ การพูดสนับสนุนความคิดเดิมและต่อยอดเพิ่มเติม ปฏิเสธไอเดียเดิมๆ แต่เสริมด้วยข้อมูลที่น่าเชื่อถือเป็นต้น ห้า มีอารมณ์ขันและความสนุกสนาน ไม่มีใครอยากคุยกับคนที่หน้าตาบึ้งตึงดูเครียดอยู่ตลอดเวลาหรอกครับ มันส่งผลต่อบุคลิกลักษณะของคนคนนั้นโดยตรงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และความบึ้งตึงจะทำให้การสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลนั้นยิ่งห่างหายไปเรื่อยๆ ซึ่งนั่นไม่ใช่ผลดีกับตัวเราเลย ความจริงจังและความใส่ใจในการเรียนหรือการทำงานนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็จำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทีมงานและผู้ที่ร่วมสนทนาด้วยการใส่ความสนุกสนานเข้าไปบ้าง เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันดูตึงเครียดจนเกินไป และความสนุกสนานนั้นมันยังช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่ๆ ซึ่งมันอาจช่วยให้การทำงานนั้นดีมากขึ้นและกลายเป็นที่รักของคนอื่นๆอีกด้วย หก ความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด ก็ต้องแสดงความน่าเชื่อถือของตนเองให้เหมาะสมตามสถานะนั้นๆ มันจะเป็นตัวการันตีความสำเร็จและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวเรา และความน่าเชื่อถือนั้นก็มีพื้นฐานมาจากความแท้จริง ในสิ่งที่เราเป็น ความจริงใจในสิ่งที่เราให้ และความสามารถที่เรามี ทั้งหมดก็เป็นตัวอย่างของลักษณะของคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ดี ซึ่งมันจะส่งผลดีต่อการเรียน การทำงาน และการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวของเราเอง ยังไงก็ลองนำมาปรับใช้และพัฒนาตัวเองกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ท่านเป็นผู้หนึ่งใช่หรือไม่ที่มีไอเดียเจ๋งๆ มุมมองความคิดสุดล้ำ และอยากส่งต่อเรื่องราวดีๆเหล่านั้นให้แก่ผู้อื่น ถ้าใช่ ท่านคือคนที่เรากำลังมองหา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ พร้อมบันทึกเสียงของท่าน ส่งมาที่อีเมล jumpon dot ku at siya dot ac dot th เท่านี้เรื่องราวดีๆของท่านก็จะถูกส่งต่อเพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นต่อไป